บทที่ 16 เลือดเดียวกัน ลานกลางตระกูลเย่ถูกเปิดเป็นสังเวียน ค่ายกลปิดล้อมสี่ทิศ ป้องกันไม่ให้พลังทะลักออกนอกลาน ธงดำห้าผืนปักล้อมวง หมายถึงห้าสายเลือดหลัก ผู้ท้าชิงมีสามคน เย่หลงเทียน ศิษย์เอกขั้นวิญญาณยุทธปลาย เย่หมิงเฉา บุตรของผู้อาวุโสรอง ขั้นรวมแก่นแท้ปลาย และเย่อื้อเฉิน ประมุขเย่นั่งสูงสุด ฉินอื้อเทียนอยู่ด้านข้างในฐานะผู้สังเกตการณ์นี่ไม่ใช่แค่การเลือกทายาท นี่คือการเปิดไพ่ของทุกคน ศึกแรก เลือดพี่น้อง เย่อื้อเฉินพบกับเย่หมิงเฉา ศัตรูคนนี้ไม่แข็งแกร่งที่สุด แต่เกลียดเขาที่สุด วันนี้ข้าจะล้างความอัปยศของตระกูล หมิงเฉาคำราม เสียงระฆังดัง หมิงเฉาพุ่งเข้ามาอย่างดุดัน ดาบฟาดตรงศีรษะโดยไม่ออมแรง เย่อื้อเฉินไม่หลบตรง เขาหมุนตัวเฉียงหนึ่งก้าว ปลายดาบเฉียดไหล่ เลือดซึม เสียงฮือฮาดัง หมิงเฉายิ้มเยาะ แค่นี้ก็ ประโยคไม่ทันจบ เย่อื้อเฉินกระแทกศอกเข้ากลางอกอีกฝ่าย แรงไม่มากแต่แม่นยำที่จุดชีพจร หมิงเฉาถอยหนึ่งก้าว เพียงก้าวเดียว แต่พอให้เย่อื้อเฉินเข้าประชิด มือเขาคว้าข้อเสื้อ อีกมือกระแทกเข้าข้อมือถือดาบ กระดูกแตก เสียงดังชัด ลานเงียบ หมิงเฉาทรุดลง ยังไม่ตายแต่ใช้แขนข้างนั้นไม่ได้อีกเลย เย่อื้อเฉินไม่ตามซ้ำ เขาถอยออก พอกรรมการประกาศ ชัยชนะรวดเร็ว สะอาด ไร้ความโหดเกินจำเป็น ฉินอื้อเทียนหลี่ตา เด็กคนนี้ คุมแรงได้แม้ในศึกภายใน ศึกที่สอง มังกรกับพายุ เย่หลงเทียนก้าวขึ้นเวที ลมปราณเขาหนักแน่นกว่าเดิมมาก ขั้นวิญญาณยุทธปลาย ห่างจากกึ่งราชันเพียงก้าวเดียว ข้าจะไม่ออมมือ เขาพูด ข้าก็ไม่ต้องการ เย่อื้อเฉินตอบ เสียงระฆังดัง หลงเทียนไม่เสียเวลา ลมปราณพุ่งออกเป็นคลื่น พื้นหินแตกร้าว ดาบฟันเป็นสายเหมือนพายุ เย่อื้อเฉินถอยอย่างรวดเร็ว หลบเฉียดหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ต่างจากก่อน เขาไม่ได้แสร้งอ่อนแอ เขากำลังวัด หลงเทียนเร่งแรงขึ้น ลมปราณอัดแน่นจนฝุ่นลอย ถ้าเจ้าอยากเป็นทายาทก็แสดงให้เห็น ประโยคนั้นเหมือนเชื้อเพลิง สายเลือดมังกรในอกเย่อื้อเฉินสั่นแรง เขาหายใจเข้า ลึก ครั้งนี้เขาเปิดผนึกมากกว่าเดิมเล็กน้อย ไม่เต็มขั้น แต่พอให้ลมปราณในกายเปลี่ยนจังหวะ อากาศรอบตัวเขานิ่ง ไม่ใช่เพราะไม่มีแรง แต่เพราะแรงถูกกดไว้ หลงเทียนฟันลงสุดแรง เย่อื้อเฉินไม่หลุบ เขายกดาบรับตรงๆ เสียงปะทะดังสนั่น พื้นใต้เท้าเขาแตกร้าวเป็นวง คนดูอ้าปากค้าง ท่านรวมแก่นแท้ รับแรงวิญญาณยุทธปลายตรงๆได้อย่างไร หลงเทียนตกใจเสี้ยววินาที พอ เย่อื้อเฉินก้าวเข้า ดาบเขาไม่ฟัน แต่กด แรงกระแทกสั้นตรงจุด หลงเทียนกระเด็นออกจากเวที ร่วงลงกระแทกพื้นอย่างหนัก เลือดกระอัก แต่ยังไม่ตาย ลานเงียบสนิท เยอือเฉินยืนกลางเวที เสื้อคลุมปลิวเบา ดวงตาเขาไม่แดง ไม่เผยพลังมาร แต่ทุกคนรู้ เขาไม่ได้อ่อนแอ เขาเลือกอ่อนแอ ประมุขเย่ลุกขึ้น ตั้งแต่วันนี้ เย่อื้อเฉินคือผู้สืบทอดอย่างเป็นทางการ เสียงประกาศดังก้อง บางคนยอมรับ บางคนหวาดกลัว ฉินอื้อเทียนมองเขานาน เขาไม่เห็นพลังมาร ไม่เห็นหลักฐาน แต่เห็นสิ่งหนึ่งชัด เด็กคนนี้พร้อมฆ่าเมื่อจำเป็น และไม่ฆ่าเมื่อไม่จำเป็น ซึ่งอันตรายยิ่งกว่ามารซะอีก คืนนั้นไบสูเหยียนเดินเข้ามาหาเขา เจ้าเปิดผนึกมากขึ้น ใช่ เขาสัมผัสได้ เยอื้อเฉินยิ้มบาง ข้าต้องการให้เขาสัมผัสได้เล็กน้อย เธอเข้าใจทันที ถ้าซ่อนจนเกินไปจะผิดปกติ ถ้าเปิดมากเกินไปจะถูกล่า แต่ตอนนี้เขาอยู่ตรงกลางพอดี ทายาทได้รับการแต่งตั้งแล้ว แต่ศัตรูยังอยู่ และการขึ้นเป็นทายาททำให้เขาเข้าใกล้บัลลังก์รวมถึงเข้าใกล้พ่อมากขึ้น บทที่ 17 ห้องฝึกไร้พยาน รุ่งเช้าหลังประกาศแต่งตั้งทายาท ฉินอื้อเทียนส่งคำเชิญเพียงประโยคเดียว ข้าอยากทดสอบพื้นฐานของเจ้า ห้องฝึกชั้นในของสภา ไม่มีพยาน ข่าวนั้นทำให้ทั้งตระกูลเงียบ ห้องฝึกชั้นในคือสถานที่ที่กึ่นราชัน สามารถปล่อยพลังได้เต็มที่โดยไม่มีใครรู้ว่าภายในเกิดอะไรขึ้น ไบสูเหยียนพบเขาก่อนเขาจะออกไป นี่ไม่ใช่การฝึก ข้ารู้ ถ้าเขากดเจ้าเต็มแรง ข้าไม่ได้มั่นใจว่าเขาจะไม่ฆ่าข้า แต่ความอยากรู้อยากเห็นคือจุดอ่อนเดียวของคนฉลาด ห้องฝึก กำแพงหินหนา ค่ายกลซ้อนสามชั้น อากาศนิ่งจนเสียงลมหายใจชัดเจน ฉินอื้อเทียนยืนกลางห้อง อย่าเกรงใจ เขาพูดเรียบๆ ข้าไม่ชอบคนที่ซ่อนตัวตอนฝึก เย่อื้อเฉินถอดเสื้อคลุมชั้นนอก วางดาบไว้ข้างผนัง ถ้าเช่นนั้น ขออภัยล่วงหน้า เสียงระฆังเล็กดังขึ้น ฉินอื้อเทียนก้าวเข้ามาโดยไม่เร่ง แต่เพียงก้าวเดียว แรงกดดันถาโถมใส่เย่อื้อเฉินเหมือนภูเขา ขั้นรวมแก่นแท้ไม่ควรยืนไหว แต่เขายืน เขาปล่อยลมปราณออกบางส่วน ไม่มาก แค่พอไม่ให้ถูกบด ฉินอื้อเทียนหลี่ตา เจ้าเคยฝึกภายใต้แรงกดแบบนี้มาก่อน เคย ใครสอน ความตาย คำตอบนั้นทำให้อากาศหนักขึ้น ผู้ตรวจสอบขยับอีกครั้ง คราวนี้เร็วกว่าเดิม หมัดพุ่งตรงหน้าอก เย่อื้อเฉินเบี่ยงหลบเฉียด พื้นหินแตกร้าวตามแรงหมัด เร็ว ฉินอื้อเทียนพึมพำ เขาเพิ่มแรงกดอีกระดับ ลมปราณกึ่นราชันแผ่ออกจริงจังครั้งแรก อากาศสั่น เส้นเลือดบนแขนเย่อื้อเฉินปูด สายเลือดมังกรในอกตอบสนอง เขากัดฟัน ถ้าเปิดเต็มจะถูกจับได้ ถ้าไม่เปิดจะถูกบดจนกระดูกแตก เขาเลือกทางที่สาม ปล่อยให้พ่ายแพ้ แต่ไม่แตก หมัดที่สองปะทะไหล่ กระดูกลั่น เลือดไหลลงแขน แต่เขาไม่ล้ม ดวงตาไม่หวาดกลัว ไม่โกรธ มีเพียงการคำนวณ ฉินอื้อเทียนหยุด เขาสัมผัสได้ถึงบางอย่าง ความร้อนใต้ผิวหนัง จังหวะลมปราณที่ผิดอธรรมชาติ แต่ไม่พอจะเรียกว่ามาร ฉินอื้อเทียนพูดเสียงต่ำ เปิดมัน เปิดสิ่งที่เจ้าซ่อน เย่อื้อเฉินเงยหน้า รอยเลือดที่มุมปากชัดเจน ถ้าข้าเปิด ท่านจะหยุดไหม คำถามนั้นทำให้ฉินอื้อเทียนเงียบ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรับรู้ว่าถ้าอีกฝ่ายเปิดจริง ผลลัพธ์อาจเกินการควบคุม นี่ไม่ใช่เด็กธรรมดา นี่คือสิ่งที่ยังไม่รู้ว่าคืออะไร ฉินอื้อเทียนลดแรงกดลงเล็กน้อย พอ เขาถอยหลัง เจ้าผ่านแล้ว เย่อื้อเฉินหายใจช้าๆ ควบคุมพลังที่เกือบทะลัก ผู้ตรวจสอบมองเขานาน เจ้าไม่ได้เป็นมาร ประโยคนั้นเหมือนปลดโซ่บางอย่าง แต่เจ้าก็ไม่ใช่ธรรมะ เย่อื้อเฉินยิ้มบาง ข้าไม่เคยอ้างว่าใช่ ก่อนออกจากห้อง ฉินอื้อเทียนพูดเบาๆ ระวังพ่อเจ้า เย่อื้อเฉินหยุดก้าว หมายความว่าอย่างไร คนที่เงียบที่สุดในกระดาน มักเป็นคนที่วางหมากตั้งแต่ต้น แล้วเขาเดินออกไป ทิ้งความเงียบไว้ในห้องฝึก คืนนั้น ไบสูเหยียนเห็นบาดแผลบนไหล่เขา เขากดเจ้าจนถึงขีด ใช่ แล้วเจ้าล่ะ เย่อื้อเฉินมองดวงจันทร์ ข้าเห็นบางอย่างในตาเขา อะไร ความลังเล ถ้ากึ่งราชันลังเล วันหนึ่งเขาจะพลาด และวันที่พลาดนั้นจะเป็นวันตัดสินยุทธภพ